สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องสนอมนะครับ สนอมนะ วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยว พาไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ปั๊มครับ มาเติมน้ำมันนะครับ เตรียมเดินทางนะครับ เป็นยังไงครับ เตรียมไปดูครับ วันนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นนะครับด้วยเช้าที่สดใสนะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมง 25 นาที เราจะไปเที่ยวด้วยคันนี้ครับ NMAX 155 สัมภาระอีกนิดหน่อยนะ ระยะทางนะครับประมาณ 300 กิโลครับ ไปกลับ 300 กิโล ก็อาจจะไปภายในวันเดียวครับวันนี้ เพื่อนำปลามากลับมากิน <laughs> ครับ ตอนนี้ก็มาจะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ โอ้ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นลำน้ำชีนะฮะ อยู่ซ้ายมือครับ ขวามือก็จะเป็นทุ่งนา นี่เราจะมาหาพี่จานครับ พี่จานเป็นเซียนประจำจังหวัดเลย <laughs> หาปลาเก่งครับ ดูในกล้องมันอาจจะกันสั่นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห หลุมเยอะมากครับ เป็นทางลูกรังนะฮะ โอเคฮะ จะถึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ นะฮะ วันนี้ปลาน้อยเข้าดีมาก อัดแล้ว อัดแล้ว ไม่กินเข้าไป
ตึงไซ ตึงไซมึง
เห็นบ่มุมไว้เลย โอ้ได้อยู่เว้ย
โอเคครับ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกของทริปนี้
ครับ หลังจากฟุกได้ปลาอื่น
ครับ
แต่เช้าเลย ปลากินเร็วมากครับ ประมาณ 2-3 นาทีก็กินแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติครับ นี่ก็เป็นเบ็ดหลังใหญ่ครับ ตกไว้ บรรยากาศติดลำน้ำชีเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะตกปลาเล็กครับ แบ่งเป็นฝั่งตกปลาเล็ก ปลาเข้าดีมากครับ ตีไม่ถึง 5 นาทีครับ เอาแล้ว ตอนนี้ได้ 5 แต้มนะครับ ครับ เวลาปลากินนะครับ นี่ครับเขาจะมีอาการโค้งเบาๆ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะไม่กินแรงครับนี่ค่อนข้างที่จะกินเบามากเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตวัดกันครับ บ้านทางนี้ก็จะเรียกปลายอนครับ หรือปลาปีกไก่ฮะ แต่ว่าภาษาไทยน่าจะเรียกเป็นปลาสังขวาสครับ
ถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่นอีก2 ชั่วโมง
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้ครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ได้ปลาประมาณ 2 กิโลกับ 3 กิโลครับ ได้ปลากา 2 ตัวนะฮะแล้วก็ปลากระมังอีกเพียบเลยฮะแล้วก็ปลาจอกนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับภาษาไทย ก็ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วครับ มาไกลแต่ว่าคุ้มครับ ตั้งใจจะมาเอากระมังโดยเฉพาะครับเลยไม่ซีเรียสนะครับ ครับ เดี๋ยว ขอเดินทางก่อนครับ สวัสดีครับครับ นี่ก็ขากลับนะครับ ก็ ระหว่างทางนะฮะ เนี่ยครับที่เป็นป่านะครับบางทีก็จะมีทางเข้านะครับเขาจะทำเป็น สถานที่ตกปลานะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะ หวงครับเจ้าของค่อนข้างที่จะหวงนะ ก็มีนักตกปลามาตกปลาทุกวันครับ ก็ถามว่าได้ไหมก็แล้วแต่สูตรเหยื่อด้วยครับ แล้วก็ทำเลนะครับ แต่ผมได้เยอะครับวันนี้ก็ โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็จริงๆแล้วก็จะมีกระชังปลานะแต่ว่าเจ้าของกระชังค่อนข้างที่จะหวง ว่าเนาะเขาก็คงจะกลัวว่าเราไปขโมยปลาเขานะครับ เป็นกระชัง อันนี้ก็จะทำนาปรังนาปีครับน้ำไม่เคยขาด น่าอยู่มากครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว นี่ก็วิ่งทั้งทริปนะครับ ประมาณ 295 กิโลนะครับ 295 กิโลเมตร ขาไปครับ 169 ครับ ขากลับ 130 กิโลเมตร
ส
วัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วฮะ ก็ตอนเย็นจะทำกับข้าวครับ ก็ครัวปลาครับ แม่บ้านนี่ครับ นี่คือปลาที่ได้นะฮะ นี่ฮะ ยังล้างไม่เสร็จฮะ
ปลาร้า
ปลาร้าแฟนว่า เนื่องจากปลาบางตัวนะครับ ได้มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วทีนี้น้ำแข็งละลายหมดครับ มันเลยเสีย โอเคฮะ เดี๋ยวจะตัดภาพไป